ให้เป็นวันนี้ สิบแปด ล้าน แล้วในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ให้สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้าน ซึ่งจากการรายงานของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ ทำให้ทราบว่าริมน้ำพองนั้น ซึ่งรับน้ำจากการระบายของเขื่อนอุบลรัตน์นั้น น้ำยังต่ำกว่าตลิ่งในหลายๆช่วงนะครับณขณะนี้ทางจังหวัดเองได้ขอให้ทางชปหกแล้วก็ทางสำนักงานชลประทานจังหวัดนั้นได้เสริมความแข็งแรงของแนวผนังกั้นน้ำตามลำน้ำพอง ซึ่งคงต้องเรียนว่าณขณะนี้การเพิ่มการระบายน้ำนั้นอีกประมาณสามวัน เขาจะเดินทางจากเขื่อนอุบลรัตน์มาถึงที่บริเวณบึงเนียง ซึ่งเป็นจุด จุด ผสมเจอกันระหว่างน้ำชีกับลำน้ำพองนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ลำน้ำชีนั้นเริ่มมีปริมาณสูงขึ้นสองเซนติเมตร ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการสะสมของฝนที่ตกในพื้นที่ แล้วก็เริ่มไหลลงช่วงล่าง มันมีสัญญาณที่ต่อเนื่องกันก็คือที่มัญจาคีรีก็สูงขึ้นประมาณสองเซน ที่กุดว่างอำเภอเมืองก็สองเซน แต่ณขณะเดียวกันอยู่ที่โกสุมพิสัยยังมีระดับทรงตัวเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อเป็นอาการของน้ำที่ฝนตกในพื้นที่ ส่วนหัวของน้ำที่มาจากชัยภูมินั้นนะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับ เราก็จะเฝ้าดูอยู่ สองอาการนี้ ทีนี้ที่เขื่อนอุบลรัตน์นั้นณขณะนี้เนี่ย มีน้ำไหลเข้าอยู่ประมาณห้าสิบกว่าล้านในเมื่อเมื่อค่ำเมื่อวาน วันนี้ก็คงจะดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้น จุดวิกฤตอย่าง อย่าง เข้มอย่างเข้มเหมือนนะครับเราก็จะมีการประเมิน อยู่เป็นระยะระยะ เพราะว่าที่เขื่อนจุฬาภรณ์เองนั้นก็เต็มความจุครับ คือหนึ่งร้อยหกสิบสามล้าน เขาก็มีการปล่อย แต่การปล่อยของเขื่อนจุฬาภรณ์นั้น น้ำจะเดินทางมาถึงอุบลรัตน์เนี่ยภายในอีกประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาหายใจอยู่นะครับ ในส่วนของลำพะเนียงในส่วนของ ลำน้ำพองตอนบนนั้น เราก็คงจะต้องเช็คปริมาณน้ำ นะครับ ที่ไหลมาจากภูกระดึงด้วย จากหนองบัวลำพูด้วยนะครับ ในภาพรวมนั้น ผมยังคิดว่าอีกสามวันนั้น อีกสามวันข้างหน้า น่าจะเป็นจุดที่เราประเมินเห็นภาพชัดครับว่าเราควรจะต้องทำอะไรมากขึ้น เพราะณขณะนี้ การที่ทางจังหวัดตอนใต้ของเราคือที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้นได้เพิ่ม การใช้เครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่ลำน้ำโขงนั้น ก็จะทำให้มวลน้ำจากลำน้ำมูลรวมถึงลำน้ำชี ก็จะมีการเคลื่อนตัวได้มากขึ้น อันนี้ต้องขอดูอีกสักสามวันครับ ถึงจะ สามารถที่จะคาดการณ์ได้อย่าง แม่นยำมากขึ้นครับ